สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ คุณได้ King ถือเหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ The Tower กลับหัว วันนี้นะคะระวังเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรักนะคะ เนื่องจากอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แฟนคุณได้ The Tower กลับหัว ช่วงนี้ถ้าเขามีปัญหาอะไรหนักใจเนี่ยเขาก็จะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ แต่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเลย ถ้ามีเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าทะเลาะกันเนี่ย ก็ยังประคับประคองความสัมพันธ์ไปข้างหน้าด้วยกัน มีไพ่ Playfulness แล้วก็ within the next few months สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรหนักใจนะคะ จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เกิน 3 เดือนข้างหน้านะคะ แล้วก็ Playfulness ก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะ คนโสดสนิทนะมีโอกาสได้เจอกับคนรักเก่านะคะ เขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ อยากจะกลับมาง้อคุณ ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะคิดเห็นยังไงนะคะ